สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับเลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ บรรยากาศเมืองอุบลช่วง สามสี่ มือที่ผ่านมานะครับก็มี ฝนตกฝนรินลงมาซุมือพี่น้องนะครับ ลางเทื่อการเดินทางไปทำคลิปกันลำบากแห้งช่วงนี้นะครับ ลางเทื่อลางที่นี่ไปฮอดแล้วนะครับ สภาพมันบ่เป็นตาถ่ายเฮาก็บ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคอกงัวต่างๆนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไปทาง <coughs> บ้าน อ้นนะครับอ้นหนองยางนะครับตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับไป ไปหาช่างเปนะครับไปหาช่างเปไปเบิ่งคอกงัวช่างเป นะครับช่างเปก็เลี้ยงหลายโตเลยนะครับ แล้วก็เป็นงัวแดงนะครับเป็นงัวเป็นงัว ผสมพัฒนาเนาะเป็นงัวกลางๆนะครับไปหางัวใหญ่นะครับ ช่างเปบอกว่าคันเป็นตัวผู้กะ เลี้ยงให้มันได้อายุแล้วก็ขายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้งัวปีกว่าๆงัวเถิกนะครับ ก็มีนายฮ้อยแวะเวียนมาให้ราคาเป็นประจำนะครับแต่ว่าราคามันบ่ได้นะครับ แต่ว่าที่ได้คุยกับช่างเปเห็นคอกงัวช่างเปแล้วนะครับเมื่อวาน คอกช่างเปเล่าเล่าบ่แฉะนะครับเพราะว่าคอกเล่านั่น เราสิเท พื้นคอนกรีตนะครับพื้นปูนนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาแกลบนะครับใส่คอกงัวประจำนะครับ เอาแกลบใส่คอกงัวประจำนะครับมันก็จะทำให้ คอกบ่แฉะนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดๆก็คือ คอกช่างเปเนี่ย บ่มีแมงวันเลยนะครับ ผมไปลังคอกแมงหลายหลายจากแมงวีจากแมงวันนะครับแต่ว่าคอกช่างเป ที่ไปเมื่อวานนะครับอยู่ทั้ง บ้านอ้นหนองยางนะครับหัวเรือนะครับ บ่มีแมงวันเลยพี่น้องบ่มีแมงวีเลยนะครับเออมันก็ดีเนาะบ่มีแมงมารบกวน งัวในคอกของของเราอะนะครับหรือว่า บ่มีแมงมา เป็นโตนำพาหนะนำเชื้อโรคมาสู่วัวในคอกนะครับ ผมก็ถามช่างเป๋แล้วก็บอกว่า ฉีดยาตัวพ่นยาตัวพ่นยาลงพื้นนะครับ พ่นยาลงพื้น จริงๆเมื่อวานเนี่ยผมอยากจะให้เล่าเอาเอายามามาให้เบิ่งนะครับ ถ่ายคลิปแล้วว่า สิถ่ายรูปยาแล้วก็เอา อินเสิร์ตเข้าไปในในคลิปนะครับ คือเอาแปะเข้าไปในคลิปนะครับ ปรากฏว่า ช่างเปหาขวดยาบ่เห็นพี่น้องสงสัยเมียเราเก็บ สงสัยเมียเราเก็บไว้นะครับ <laughs> แล้วเมื่อคืนก็เห็นมีคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าเอ่ออยากเห็นตัวยา อยากเห็นชื่อยาเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษหลายๆพี่น้องนะครับ พอดีเมื่อวานช่างเป๋เล่าหาขวดยาบ่เห็นนะครับ แต่ว่าช่างเป๋บอกว่าไปซื้อมาจาก ห้านหมอบัณฑิต บัณฑิตสัตวแพทย์ข้างโรงพยาบาลราชเวชนะครับ ในเมื่อผมได้ไปทำคลิปมาแล้วนะครับ มันค้างคาใจของ ของท่านที่เข้ามาชมนะครับ อยากหู้เหลือเกินนะครับว่า ตัวยาที่ ช่างเป๋แล้วเอามาฉีดพ่นพื้นอ่ะ กันแมงต่างๆนะมันเป็นยาตัวใดนะครับ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ผมละในเมื่อเหตุค้างคาไว้นะครับ ก็ต้องไปสานต่อให้มันจบนะครับ กำลังสภาพพี่น้องไปห้านหมอบัณฑิตนะครับ บัณฑิตสัตวแพทย์นะครับ ข้างโรงพยาบาลราชเวชในเมืองอุบลนี่แหละนะครับ เพื่อที่จะไปถามว่าตัวยา ที่ช่างเป๋แล้วฉีดนะครับใน คอกงัวนะครับลงพื้นนะครับกันแมลงต่างๆนะครับ มันเป็นยายี่ห้อใดนะครับ เดี๋ยว ตามไปเลยพี่น้องนะครับ ตามไปเลยเนาะไปนำกันนี่แหละนะครับ ไปนำกันเห็นนำกันนะครับเอานะครับ ไปเดินทางกันต่อนะครับ พี่น้อง บรรยากาศ ในเมืองอุบลนะครับ ช่วง สองสาม มื้อ เช้ามากก็จะเป็นจังซี่นะครับ พี่น้องหาแดดบ่พอเนาะนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆแลงๆค่ำๆนะครับ ก็สิมีสายฝนกระหน่ำลงมาแบบ ทุกคืนเลยนะครับซุมื้อเลยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เลี้ยงงัวเนาะคอกงัวช่วงนี้ก็เฉอะแฉะเป็นธรรมดานะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือแมลงต่างๆนะครับ ที่เป็นโตนำพาหะเชื้อโรคนะครับ มาสู่งัวในคอกเฮาเนาะนะครับ มันหลายอีหลีนะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานไปเบิ่งคอกงัวช่างเป๋นี่ของเราบ่จื้นไหมของเราบ่แฉะนะครับ แล้วก็บ่มีแมงนำนะครับ ก็เลยสิพาพี่น้องเฮาเนี่ยนะครับ ไปนำหาตัวยานะครับ ที่จะเอามาฉีดมามาพ่นในคอกงัวนะครับ เพื่อกำจัดแมลงต่างๆนะครับ นี่ละบรรยากาศนะครับกำลังพาพี่น้องไปห้านหมอบัณฑิตนะครับ หรือว่าร้านบัณฑิตสัตวแพทย์นะครับ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเลาะเมืองอุบลนำกันนะครับ ห้านหมอบัณฑิตนะครับ หรือว่าบัณฑิตสัตวแพทย์นะครับ ก็อยู่ห่างบ้านผมประมาณ ประมาณเจ็ดโลแปดโลเนี่ยแหละนะครับ ก็มาจากเส้น สวนวนารมนะครับ นี่ก็เส้นมหอด ตะกี้มันเป็นบายพาสอำนาจเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์วงเวียนนะครับ คันสิไปทางยโสนะครับก็มุดอุโมงค์ไปเลยนะครับ ลงอุโมงค์ไปเลยนะครับคันสิไปอำนาจก็ต้องขึ้นขวามือนะครับแล้วก็ไปตามโค้งนะครับบนอุโมงค์เนาะ นะครับนู่นละ นะครับอำนาจก็ไปขวานะครับศรีสะเกษก็ หมอดลอดสะพานไปนะครับเข้าเมืองกะเลี้ยวซ้ายจังซี่นะครับนี่นะครับ นี่คือใบพัดอำนาจตะกี้เนาะนะครับนี่แล้วก็ ใกล้ๆนี่ก็จะเป็น บิ๊กซีอุบลนะครับพี่น้อง พามาเลาะเมืองอุบลมื้อนี้นะครับ <coughs> ถนนชยางกูลขาเข้าเมืองนะครับพี่น้อง ขวามือจะเป็นบิ๊กซีนะครับ ถือว่าเจริญหลายเติบนะครับ อุบลราชธานีมีอุโมงค์สองหม่องพุ่นเด้ แยกดงอูพึ่งนะครับแล้วก็แยกวนารม สะพานอุโมงค์ลอด ลอดวงเวียนนะครับ นี่เป็นบิ๊กซีนะครับนี่ ขวามือนี่นะครับ เขาก็ตรงไปอีกหน่อยนึงนะครับ ตรงไปอีกหน่อยสิไปยูเทิร์นในบัตรนี้นะครับสิเป็น ข้างโรงพยาบาลราชเวชนะครับนี่โรงพยาบาลราชเวชนะครับนั่นเห็นบ่ นะครับอยู่ขวามือคือกัน นะครับ ขวามือคือการ พอเห็น เห็นโรงพยาบาลแล้วก็เตรียมเลยนะครับเตรียม ยูเทิร์นนะครับ ก็คือฮานหมอบัณฑิตนั่นไง ครับนั่นเด้นะครับ ฮานหมอบัณฑิตก็สิอยู่ทางเข้าเลยนะครับ อยู่ทางเข้าเดี๋ยวเราจะไปถามหมอบัณฑิตเบิ่งนะครับว่า ยาที่ใช้พ่นนะครับ พื้นคอกงัวบ่ให้มีแมลงต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นยายี่ห้อหยัง นะครับหรือว่า ขวดละจักบาทนะครับ ที่สำคัญหมอบัณฑิตนี่ เพิ่นจะมีคอกงัวเลี้ยงงัวหลายเด้หมอบัณฑิตทางไปดอนมดแดงนะครับแต่ผมเนี่ยบ่ทันได้ ไปถ่ายทำคอกเพิ่น ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเลี้ยงหลายปานใดซุมื้อนี้เพราะว่างัวบ่เป็นราคาแต่ว่าเพิ่นเคย เคยมีโครงการให้ชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงงัวให้ได้ลูกปีละโตนะครับสำหรับหมอบัณฑิตนะครับ สำหรับหมอบัณฑิตนะครับนี่นะครับร้านหมอบัณฑิตนะครับก็ ติดกับโรงพยาบาลราชเวชเลยนะครับนี่นะครับราชเวชอุบลนะครับว่าแม่นราชเวชเลยเนาะ <laughs> โอ้เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสิลงไปหา คุณหมอเนาะนะครับว่า ยาที่ ใช้พ่น ฆ่า กันแมลงในคอกงัวนะครับมันเป็นยาตัวใดนะครับไป มาฮอดแล้วพี่น้องพอดีคุณหมอกำลังต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าหลายหลายนะครับหมอบัณฑิตนะครับบัณฑิตสัตวแพทย์ข้างโรงพยาบาลราชเวชนะครับเดี๋ยวจะเข้าเนาะจะเข้าไปถามเข้าไปคุยกับคุณหมอนะครับ ถือว่าเป็นบุญแห้งนะครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานบ่เห็นขวดยานะครับคุณหมอบัณฑิตก็บอกว่าไปสิพาไปบ้านอ้นพาไปเบิ่งขวดยาเพิ่นว่าในเมื่อเว้ามันต้องให้ฮู้จริงแล้ววะคุณหมอสิพาผมไปบ้านอ้นหนองยางไหมไปหาช่างเปไปหาขวดยาจังแสดงฮู้ว่ามันเป็นตัวใดนะครับที่ช่างเปนะครับเอาไปฉีดพ่นในคอกงัวบ่ให้มีแมลงบ่ให้มีแมงนะครับมารบกวนงัวในคอกนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแห้งพี่น้องนะครับเพราะว่าจริงๆผมตั้งใจสิไปถามคุณหมอเรื่องยาที่ใช้พ่นฆ่าพวกแมลงนะครับในคอกงัวนะครับคุณหมอให้ผมพาคุณหมอให้ผมให้ให้ผมพาไปคอกของช่างเปนะครับไปเบิ่งตัวยานะครับก็ฮู้แล้วล่ะนะครับว่าเป็นเป็นยาตัวใดนะครับแต่ว่าที่ที่ถือว่าเป็นโอกาสดีกว่านั้นก็คือคุณหมอบอกให้ผมมาที่คอกคุณหมอมาเบิ่งว่าคอกคุณหมอเป็นจังใดนะครับนี่คุณหมอบัณฑิตนะครับหมอบัณฑิตวิลามาศนะครับเจ้าของบัณฑิตสัตวแพทย์ข้างโรงพยาบาลราชเวชที่ผมบอกพี่น้องนะครับอยู่กับผมแล้วนะครับตอนนี้สวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
มันย้อนแสงนะจักหน่อยเออจังสี่เนาะนะครับ
อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีแห้งแล้วก็ให้เกียรติผมอุ้ยแบบช่องเล็กๆพี่น้องแต่คุณหมอนี่พาผมขึ้นรถมาเลย <laughs> ต้องขอบคุณหลายๆต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับคือความหมายแต่ผมอยากไปไปถามคุณหมอว่าไอ้ยาที่มันพ่นในคอกงัวแล้วมันบ่มีแมลงพวกแมลงวันแมลงวีนี่มารบกวนเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าซื้อมาจากห้างคุณหมอ
ครับผมครับ ครับผม
มันเป็นตัวใดตัวนั้น
อ่า
หรือคุณ
ชื่อการค้าเนาะ
เออเออ
ไส้พัด
ไส้พัดแม่นบ่โอ้ไส้พัด
ครับไส้พัด ครับผม
ขวดละจักบาทคุณหมอ
อ่าที่หน้าร้านผมขายร้อยห้าสิบเองครับบ่ได้บ่ได้ขายแพง
ร้อยห้าสิบบาทแม่นบ่ อืมโอ
ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ประมาณสามสิบลิตรครับ
้ พ่นแม่นบ่
ครับพ่นใช้พ่น
พ่นพื้น
พ่นคอกสัตว์พ่นพวกอ่ากองมูลสัตว์
อืม
ครับที่หม้องที่จะเฮ็ดให้เกิดอ่าตัวแมงนะครับแล้วก็สามารถจะพ่นใส่ตัวสัตว์ได้
ครับ อ๋อพ่นใส่ตัวสัตว์ก็ได้แม่นบ่
ได้ครับ
ก็คือช่วย
กำจัดเห็บหมัดพวกแมงดูดเลือดครับพวกพวกเหลือบพวกหยังก็ได้ครับ
อ่า อ๋อ ใช้ตาม อ่าคำแนะนำใช้อัตราส่วนผสมตามคำแนะนำเนาะ
ครับ ครับไปตามคำแนะนำครับผม
ขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผสมน้ำสามสิบลิตร
ครับผม
มีขาย
มีครับ
อยู่ห้านคุณหมอ
ครับผมครับ
บัณฑิต
ครับ
เออแล้วบัดนี้คุณหมอมันนอกจากการพ่นการฉีดแล้วเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกบ่ที่เฮาสิกำจัดแบบพวกแมงวีแมงวันในคอกงัวครับคุณหมอ
โดยหลักในฟาร์มของผมจริงๆนะครับนะผมจะเน้นไปเรื่องอ่าชีวภาพ ถ้ามันเป็นในกรณีที่มันเป็นรุนแรงหลายๆเนี่ยเขาอยากให้มันหยุดชะงักเขาใส่เคมีได้
ครับ อ๋อ
ครับในในในระยะเวลาจำกัด
ครับ
แต่ในคอกผมเนี่ยผมจะเน้นเรื่องการหมักอ่าจุลินทรีย์ผสมในน้ำให้งัวกิน ในจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีอ่ากรดชนิดหนึ่งที่เฮ็ดให้ตัวตัวหนอนแมลงเนี่ยบ่โตไปเป็นตัวแก่
ครับ
คือบ่โตไปเป็นแมงวันน่ะว่าง่ายๆ
โอ้
ในคอกนี่หลักๆเนี่ยคือแมงวันเนาะ
ครับแม่นแม่น
ครับที่มีปัญหาบัดนี้ผมผสมในอัตราส่วนที่พอเหมาะให้สัตว์เลี้ยงกินเนี่ยหนึ่งมันจะช่วยเรื่องระบบย่อย
ครับ
สองเรื่องกลิ่นเข้ามานี่บ่มีกลิ่นเลยนะ
บ่มีกลิ่นอ่าแปลกไหม
บ่มีกลิ่น
อ่าบ่มีกลิ่นเลย
และที่หลักคือแมงพวกแมงพวกพวกแมงดูดเลือดพวกแมงนี่ที่จะเฮ็ดสร้างปัญหาให้กับ
เหลือบลิ้น เออๆครับ
สัตว์เลี้ยงเรานี่ มันจะบ่พัฒนาไปเป็นตัวแก่ มันจะเป็นหนอนแก่
โอ้
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอยู่ไอ้ถังหมัก
ครับ
ว่าแมงวันเนี่ยเวลามันไปไข่ใส่ถังหมักผมเนี่ยมันจะบ่เป็นโตเลยมันจะเป็นหนอนหนอนแก่
อา โอ้มันจะเป็นหนอนแก่ไปเลย
ครับ
มันบ่สามารถที่จะเป็นตัวบินออกไปนั่นได้อ๋อ
เป็นโตโตแก่ได้เป็นโตมีปีกได้ไปบิน
คือคุณคุณหมอใช้อันนี้แม่นบ่นี่ผสมน้ำกินแนวนี้บ่
ครับเสริมน้ำกินนะเทใส่นี่นี่ครับบ่ได้มีหยังซับซ้อนหลายครับ
อ๋อ เอออันนั้นเป็นจุลินทรีย์เนาะ
ครับจุลินทรีย์
แล้วบัดตานี้คุณหมอเอามาแต่ไสล่ะจุลินทรีย์
อ่าจุลินทรีย์ที่ผมใส่ก็ใส่จุลินทรีย์ อี เอ็ม ธรรมดาเนี่ยแหละครับบ่บ่ได้
หมักเองบ่หรือว่า
ก็ซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็มาหมัก
อ๋อมีหัวเชื้อ
แล้วผมมีสูตรของผมหมักต่างหาก
อ๋อ
ครับ สูตรหมักนี่มันจะส่งผลต่อเรื่องอ่าระบบย่อยของมันนำ
ครับโอ
ครับเป็นผล้ดีต่อระบบย่อยและที่สำคัญที่สุดคือบ่มีกลิ่น
บ่มีกลิ่นนี่บ่มีกลิ่นอีหลีพี่น้องนี่นี่ๆเอาสิผมใส่เบิ่งนี่เด้ออ่าคนงานเพิ่นนี่
บ่เหม็นเลย กำลังกวดกวดขี้ออกมาจากคอก
กวาดออกมานี่บ่มีกลิ่นเลยขนาดอยู่ใกล้ๆกองขี้ควายขี้งัวเนี่ยก็บ่มีกลิ่นเลยนี่
ตอนนี้ในคอกนี่ก็จะเก็บกวาดเพราะมันเป็นปูนซีเมนต์
อืม ครับ
แล้วก็บ่มีกลิ่นผมจะใส่แผ่นยางให้สัตว์เลี้ยงนอนนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการคือให้มันมีสุขภาพที่ดี
อืม
อ่าบ่เครียดครับ
เอาเอาคลิปนี้เฮาเว้ากันเรื่องนี้พี่น้องคลิปนี้เฮาเว้ากันเรื่องนี่ล่ะอ่ายาพ่นหรือจุลินทรีย์เนาะ
ครับผม
ที่ช่วยกำจัดพวกแมลง
ครับ
เป็นตัวที่เป็นพาหะ
ครับ
มาถึงงัวเรานะครับ
ครับ
แล้วก็คุณหมอบอกว่ามีทั้งยาพ่นนะครับแล้วก็มีทั้งจุลินทรีย์คุณหมอหมักเองแม่นบ่นี่
หมักเองครับ
เชื้อมันอยู่ไสบ่ตอนนี้หัวเชื้อมันอยู่
อยู่ร้านผมก็มีขายครับผม
อยู่ละ <laughs> คุณหมอขายจังได
อ่าแกลลอนหนึ่งมันก็ตกอยู่ประมาณเก้าสิบบาทร้อยบาท
แกลลอนนึง
ครับแกลลอนเป็นหัวเชื้อมันครับ
เขาเอามาหมัก
เอาไปขยายต่อได้ครับ
ขยายต่อ
เราสิใส่ อ่าอาหารมันอาหารต่อเชื้อก็จะเป็นพวกน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลก็ได้
อาๆครับ
ครับใส่อัตราส่วนประหยัดครับ
แต่ว่า ไปซื้อหัวเชื้ออยู่ร้านคุณหมอแล้ว
ครับผม
บอกสูตรหมักพร้อม
ครับ
บอกวิธีพ่นพร้อม
บอกวิธีพ่นพร้อม
โอ้ พาไปเบิ่งหน่อยครับคุณหมอ
บ่แพง อันใดที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกรนี่
โอ
บอกเบิดทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกรจะเอาไปใช้ได้ส่ำใดก็
้ แล้วตอนนี้น่ะมีคนสนใจแรงเดะเรื่อง เรื่องพวกแมลงใน ในคอกงัว
ครับ
หรือจะเป็นจุลินทรีย์ที่คุณหมอบอกเนี่ย
ครับ
เอ่อ มีคนสนใจ
ครับ ยินดีครับ
เราติดต่อคุณหมอได้จั่งใดบัดตานี้
เบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า
หมอบัณฑิต
หมอบัณฑิตวิลามาศ
วิลามาศบัณฑิตสัตวแพทย์เนาะไป
ครับ ติดโรงพยาบาลราชเวชครับ
พาผมไปเบิ่งแหน่บัดตานี้คุณหมอหมักไว้ประจำเลยบ่คุณหมอ
ครับ หมักไว้เป็นถังเลยครับเนี่ยเป็นถัง
โอ้ ฝนรินเนี่ยจักหน่อยพี่น้องคือผมบอกนั่นล่ะว่าอุบลเฮาช่วงเนี้ยพายุเข้าก็ไปมาลำบากเรื่องการถ่ายคลิปก็ได้
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณหมอบัณฑิตนะครับ พามาเบิ่งอยู่คอกงัวคุณหมอเลย เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันว่าคุณหมอเลี้ยงงัวอีหยังจั่งใดนะครับ คลิปนี้เฮามาเว้ากันเรื่องนะครับ ยาหรือว่าสารกำจัดแมลงในคอกงัวนะครับนี่
มีทั้งเคมีมีทั้งชีวภาพ
อืม แล้วแต่มักเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผมครับ
นี่ โอ้ นั่นเป็น เป็นถังหมักแม่นหมดเลยบ่ครับคุณหมอนี่
แม่นครับ
หมักไว้ใส่ในฟาร์มเลย
เออ ตัวนี้เป๊มาเปิดตัวนี้ให้
นี่นี่เป็นถังหมักนะครับนี่
แม่นครับ ผมหมักใส่ไว้จั่งซี้ครับ
แกลลอนละเก้าสิบบาทสำหรับจุลินทรีย์ แต่ว่ายังมี
นี่มันมันจะเป็นตัวแก่แบบนี้เลยครับ
เอ้า
เห็นบ่หนอนหนอนมันจะพัฒนาไปเป็นตัวแก่เลย มันจะบ่เป็นตัวแมงวัน
โอ้ มันบ่เป็นแมงวัน
บ่ครับ
อันนี้มันมาจากไหน มันมาวางไข่บ่
ก็เรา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 หมักไว้
เฮาหมักไว้ อ่า
เราปิดไว้มันก็มาไข่
อ่าอ่า
พอไข่ใส่มันก็อยู่นำนำขอบมันนี่ครับมันจะโต
ครับครับ
โตแต่บ่บ่เป็นตัวแก่ก็คือบ่
บ่เป็นแมงวัน
บ่เป็นแมงปีก
อือ
ก็สิเป็นหนอนใหญ่หนอนยักษ์รถด่วนครับ
เป็นรถด่วนได้เลยตัวนี้ <laughs> โอ้ดีเลยล่ะปัตตานี
ครับ
แล้วปัตตานีบอกเขาเอาแนวนี้บอกไปใช้คุณหมอ
แม่นครับก็ไปตักให้มันกิน
ไปผสมน้ำอีกวะ
ครับ
บ่บ่เกิด
บ่ครับก็อัตราส่วนก็ประมาณสักน้ำยี่สิบถึงสามสิบลิตรก็ไอ้ตัวน้ำหมักนี่ก็ประมาณหนึ่ง
ครับ
หนึ่งแก้ว
อ๋อ กรณีที่ผสมให้ให้งัวกิน
แก้วหนึ่งก็สิประมาณร้อยซีซี
อืม
ครับประมาณนี้ครับร้อยถึงสองร้อยซีซีครับ
นี่คือหมักไว้แล้วหมักโดนบ่ครับ
เอ่อผมหมักนี่ถ้าถ้าเว้าถึงตามหลักมันหมักอย่างน้อยให้มันได้จักสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ถึงเอาไปใช้ได้ครับให้มันเป็น
อ๋อจะเอามาใช้ได้เนาะ
ตอนนี้มันเป็นแล้วนี่เก็บไว้ได้เป็นปีครับ
โอ้ เอาไว้ในถังแนวนี้ได้เป็นปีเลย
เป็นปีครับถ้าเราบ่เปิดให้มันเชื้ออื่นปนเปื้อนเข้าไปนี่เก็บได้เป็นปี
ครับครับ
แล้วกลิ่นมันหอมครับ
อ๋อ มันบ่เหม็นเนี่ยนั่นเนี่ยเนาะ
บ่ครับท่านมีกลิ่นบ่
อืม บ่บ่ครับ อยู่ใกล้ๆก็บ่ได้กินเลย
บ่มีนะมันหอมมันมันเป็นเหมือนกลิ่นหอมเหมือน
ครับ
เหมือนเหล้า
แล้วในกรณีที่เราสิเอาไปใส่นี่เราต้องตักออกไป
อืม ก็ตักไปครับ ตักธรรมดาเนี่ย
อ๋อนะครับคุณอ่าคุณหมอเราก็จะหมักไว้แนวนี้นะครับเอาไว้เอาไว้ใช้ในฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับ
จริง
ก็ถือว่าเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งเนาะนะครับนอกจากเคมีนะครับตัวที่ใช้ฉีดพ่นนะครับถ้าเกิดว่าบ่อยากฉีดพ่นนะครับบ่อยากให้คอกงัวมีกลิ่นบ่อยากให้มีแมงนะครับก็ใช้ E อ่าใช้เป็นเป็น อี เอ็ม เหรอครับคุณหมอหรือเป็น
ครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นั่นแหละ
จุลินทรีย์ อี เอ็ม ใช่ไหมอ๋อ
ครับ ครับผมครับ
กระปุกหนึ่งเก้าสิบบาท
ครับผม
เก้าสิบบาทก็เอามาหมักเอาแล้วก็เอามาใช้เอานะครับนี่
ก็ถ้ารวมค่าใช้จ่ายก็บ่น่าบ่น่าจะเกินสองร้อย
มันน่าเกินสองร้อย
ต่อผสมน้ำถังนั่นก็ประมาณสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรเนาะ
โอ้ใส่เบิดปีก็บ่เบิด้แฮ่งคอกเลี้ยงน้อยๆนี่ก็
โอ ครับเฮาเฮาแบ่งผสมได้บ่หรือผสมแล้วก็หมักไว้เลยก็ได้เป็นปี
แบ่งได้ แบ่งได้ แบ่งได้เราก็จะมาผสมอยู่เรื่อยๆเราใส่ถังสองร้อยลิตรเลย เก็บได้เป็นปี
อ๋อ ปกติคุณหมอขายแบบเกิดคนอยู่ต่างจังหวัดจังซี่เขาอยากได้เฮาได้มีบริการส่งบ่คุณหมอ
มีส่งก็บวกค่าขนส่งเพิ่มไป
ก็เป็นธรรมดาเนาะแต่ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมา
ครับเป็นเรื่อง ครับติดต่อได้ครับ
นะครับหมอบัณฑิต
แล้วจุลินทรีย์ตัวนี้นะ
วิลามาศนะครับ
ถ้าเอาไปให้สัตว์กินแล้ว มูลมันออกมาเนี่ยเป็นมูลสัตว์ที่ได้รับจุลินทรีย์ที่จะไปย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นยอดเลย
ครับ
อย่างดีเลยบ่ต้องไปหมักใหม่ครับผม
โอ้เอาไปหมักเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอก
ก็ไปถิ่มไว้ครับไปถิ่มไว้ก็ไปกองไว้เราบ่ต้องไปเติมจุลินทรีย์ใหม่ล่ะเพราะจุลินทรีย์มันมันผ่านการกินของงัวของสัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้ว
อ่า อ๋อ ครับครับ
มันก็เป็นการเติมจุลินทรีย์เข้าไปใน
อืมอืมอืม
มูลสัตว์โดยที่เราบ่ต้องไปเฮ็ดใหม่เพิ่มเพียงแต่ไปก้องไว้ให้มัน
ครับ โอ ก็คือเอาไปกองไว้
ให้มันเป็นปุ๋ยหมัก ครับแบบนั้นครับ
พออายุอ่าพอพออายุมันได้เขาก็ใช้ได้เลยเนาะ
ก
อันนี้เนาะนี่
็ หลังจากที่เราอยากใส่เนาะมูลสัตว์
เอ้า
ก็ถิ่มไว้จักสามเดือนครับ
นี่มันบอกคุณหมอ
แม่นครับ
มันคือยุ่ยอย่างสี่มันคือ
ครับมันจะเป็นปุ๋ยหมักแบบอย่างดีเลย
เออมันเป็นปุ๋ยหมักเป็นเป็นยุ่ยไปเลยเนาะนี่เป็นผุยผงไปเลย
ครับผม ครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เออ มันก็บอกเป็นก้อนแบบโคโลเคเลนั่นพี่น้องนี่มันจะยุ่ยส่วนมากจะยุ่ยแบบเป็นคือดินเลยอ่ะพี่น้อง
ครับ
แล้วแมงเมืองอย่าง
ก็บ่มีเด้แหละฝนตกใส่มันก็บ่มีแมง
ไอ้ไอ้แมงมันมันไปอาศัยอยู่ไหนแมงช้างนะแมงช้างนี่นี่หูแมงช้างได้แน่นี่มันก็เป็นโอ้มันเป็นชีวภาพพี่น้อง
เป็นอินทรีย์
เป็นอินทรีย์นะครับนี่
เป็นเป็นชีวภาพครับ
ดีดีแห้งพี่น้องนี่กะ
ปกติถ้าบ่บ่ใส่น้ำหมักปล่อยกองปุ๋ยขี้ไว้มันจะเหม็นมันจะเป็นหนอน
แม่นเบิดเลยแม่นบ่นั่นนะครับที่กองกองที่น้ำพื้นนั่น
ครับแม่นครับผมผมเพิ่งให้ลูกน้อง
ดันเข้าไป
อ่าย้ายออกไปแล้วเอาน้ำหมักเติมใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะ
โอ้ แล้วคุณหมอไปใส่ครับนี่พวกปุ๋ยพวกนี้นี่
ก็จำหน่ายก็มีใครสนใจก็มาตักเอาครับ
โอ้
มาตักซื้อเขาขายเป็นกระสอบ
ขายเป็นกระสอบ
ครับ
จักบาทครับสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่งสี่สิบบาทแต่ว่าต้องมาตักเอง
สี่สิบบาท แต่ว่าเป็น
กระสอบอาหารสามสิบโลนะมาตักเลยครับยัด
อ่า ขี้งัวนะพี่น้องนี่ขี้งัวเลยนี่
อันนี้ต้นนี้ขี้ไก่ครับ
อันนี้ขี้ไก่
ครับขี้งัวผมเอาไว้ข้างนอกผมบ่ทันได้เอาเข้ามา
โอ้อันนั้นก็หมักไว้คือกัน
ครับหมักไว้คือกันนั่น ขี้งัวที่ได้จากคอกที่มันมีจุลินทรีย์ที่มันกินเข้าไปมันก็อยู่ตรงนั้น
เออ แล้วขี้ไก่จั่งใดมันคือบ่มีกลิ่นคุณหมอ มันหมักแล้วสมบูรณ์แบบแล้วบ่
ก็ได้ มันก็ได้รับการหมักเดะ
โอ้
ครับผม
จุลินทรีย์ตัวนี้ ผสมน้ำให้งัวกินพี่น้องนี่ละผมพามา พามาเบิงพามาคุยกับคุณหมอนะครับเพราะว่าเมื่อวานช่างเป๋บอกว่าไปซื้อมาจากห้างคุณหมอแต่คุณหมอมันเป็นคุณหมอธรรมดาเด้ผู้ใดไปซื้อของนี่แนะนำบึด <laughs> ซอ
<laughs> ครับ ซอ
ซอเนาะซอเพราะเขาก็อยากฮู้เนาะพฤติกรรมของชาวบ้านเนาะในการเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างไร
ก็อยากรู้ว่าอ่าพื้นฐานของเกษตรกรเขาเลี้ยงแบบใด
อืม ครับ
เราสิได้รู้ปัญหาและแนะนำเขาถูก
เออ ครับ
แล้วสิ่งที่ได้ประโยชน์หลายน้อยหลายก็ขึ้นอยู่กับ ผู้รับไปใช้แหล้วบัดนี้
เออเอาไปใส่แล้วเนาะ
ครับจะแนะนำเบิดทุกทุกทุก ทุกมุมมองว่า
สิ
เฮ็ดแบบนี้มันเป็นจั่งใดเจ้าเฮ็ดแบบนี้มันเป็นจั่งใดก็ไปพิจารณาเฮ็ดเอา
เออ แนะนำให้แล้ววิธีใส่นี่สิลื่น สิบ่เชื่อหรือจั่งใด
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ คลิปนี้ขอบคุณคุณหมอหลายๆเลยครับที่ให้ความรู้ชาวบ้าน อันเขาถามผมมาคันผมสตอบโดยพละการมันก็บ่แม่น มันสิบ่ตรงความรู้
ครับผม ครับ
อ่ามันมันก็สิบิดเบือนไปผมก็เลยต้องมาหาผู้ขายก็คือคุณหมอนอกจากมาหาแล้วนะครับนอกจากให้ความรู้แล้วนะครับแนะนำแล้วนะครับยังพามาเบิ่งฟาร์มงัวของคุณหมออีก ตะกี้มีหลายกว่านี้บ่ครับคุณหมอ
หมายถึงงัว
งัวแม่น
งัวนี่เพิ่งเริ่มต้นครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มต้นบ่
เพิ่งเริ่มต้นนี่คอกก็ยังว่างอยู่
โอ้บ่
ก็เตรียมตัวพอดีให้พนักงานให้ลูกน้องเลี้ยงก็
อืม
ปรับ
บ่
ปรับพัฒนาในสิ่งที่เรา เราเจอปัญหาเราจะแก้จั่งใดค่อยปรับไปครับ
บ่ตะกี้ผมได้ยินคุณหมออ๋อแบบ บอกว่า เลี้ยงงัวให้ได้ลูกปีละตัวหรืออะไรจังซี่ล่ะผมเคยได้ยินอยู่นะ
เป็นแนวความคิดครับ
แม่นบ่
ครับ
เป็นแนวความคิด
เป็นแนวความคิดที่ผมจากอ่าอาชีพผมรับราชการผมเป็นสัตวแพทย์เนาะ
ครับ ครับ
ก็ไปเห็นชาวบ้านก็ไปเห็นในสิ่งที่มันเป็นจุดบอดของเขาก็
อาๆ
มามาเล่ามา เว้าให้ฟัง ตอนนี้ผม มาเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแม่นบ่
เพื่ออยากนำพาอยากพาเกษตรกรนี่เฮ็ดให้มันถูกถูกแนวทางว่าเราจะเลี้ยงงัว
ครับ
เพื่อวัตถุประสงค์หยัง
อืม
หลักๆมันคืองัวที่เราเลี้ยงนี่บ่เกินที่จะชั่งน้ำหนักขาย
ครับ
ครับคิดเป็นราคาเนื้อ ครับในความเป็นจริงโดยที่จับต้องได้
ครับ
ครับผม
แต่ว่าพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวให้ผมคุยกับคุณหมออีกคลิปหนึ่งนะครับแนวความคิดคุณหมอเป็นจังใด นะครับจังใดมาเลี้ยงงัวเลี้ยงกับบ่เลี้ยงคือชาวบ้านเขานี่ <laughs> <laughs> เลี้ยงตามวิชาการหรือจังใด เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปใหม่ คลิปนี้ขอบคุณคุณหมอหลายๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ครับสวัสดีครับครับ
พ้อกันคลิปหน้านะครับ เลาะเป็นเลาะคลิปนี้ ผมรู้สึกว่าผมนี่ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลย ผมเดินเข้าไปหาคุณหมอแบบบ่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวบ่ได้แต่งตัวมา ถือกล้องถือไมค์คุณหมอบอกว่าล่อข้าวหนึ่ง แล้วผลต่อมาก็คือเนี่ยผมมาอยู่ฟาร์มคุณหมอนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งถ่ายนิดนึงเบอร์โทรศัพท์ครับ
อ้าว อ้าว อีกที่หนึ่งเออ
ศูนย์แปดหก
ครับ
แปดเจ็ดหก ศูนย์หนึ่งเก้าเก้า ผมหมอบัณฑิตวิลามาศครับ บัณฑิตสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลราชเวชครับ
คุณหมอมีเฟซบ่
มีหยังก็
เฟซครับ เฟซบุ๊ก
มีครับ
มี เฟซบุ๊ก พร้อม เอ้า
บัณฑิตวิลามาศครับ Facebook
บัณฑิตวิลามาศเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผม
เต็มแล้วตอนนี้ในเฟซ
เต็ม <laughs> ห้าพันแล้วแม่นบ่
หาพันแล้วครับ
<laughs> แล้วจังพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับ
ครับผมครับ